สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องทีเด็ดวันช็อตเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับใครที่เข้ามาฟังวันนี้เป็นวันแรกอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เปิดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไลฟ์สดให้ด้วยนะครับ มาวิเคราะห์กันครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกนะณสนามอาเคอร์สตาดิโอนนะครับทางด้านของโมนะครับจะเปิดสนามอาเคอร์สตาดิโอนครับต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซารายนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่างฟุตบอลนอร์เวย์นะครับดิวิชั่น1เป็นลีกสูงสุดนะครับปะทะกับบอล ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับจากผลงาน Head to Head ตรงนี้จะสังเกตได้ว่ามันไม่ขึ้นผลงาน Head to Head ให้เราเลยนะครับนั่นหมายความว่าคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในการเจอกันนะครับ สำหรับทางด้านของโมครับนำทัพโดยกุนซือเออร์ลิงโมนะครับเกมนี้ ก็ต้องมาเจอกาลาตาซารายทั้งที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าโมเองนะครับก็เป็นทีมที่มีประสบการณ์ในการเล่นรายการยูฟ่ามาพอสมควรนะครับเพราะว่าโมเองก็เป็นทีมที่อยู่ top ของลีกนอร์เวย์เลยนะครับซึ่งก็ มีไม่กี่ทีมนะต้องบอกอย่างนี้ว่าลีกนอร์เวย์เนี่ยมีทีมเก่งๆอยู่ไม่ค่อยเยอะนะครับมีโม มีโบโดกลิมนะครับเท่าที่จำได้ก็มีแค่2ทีมนี้เท่านั้นนะครับส่วนทีมอื่นนะครับก็พี่วันจำไม่ได้แล้วว่าลีกนอร์เวย์มีทีมเก่งๆมากมายหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆก็มีแค่โมกับโบโดกลิมเท่านั้นที่เล่นดีอยู่ในลีกนอร์เวย์นะครับที่เหลือก็เป็นทีมธรรมดาธรรมดาเป็นบอลกลางตารางวาเลเรนกาอย่างเงี้ยนะครับวาเลเรนกามี SK บลานสตอมกอสเซต ต้องบอกว่าในลีกโมก็มีทีมเก่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านของลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกเองนะครับก็มีทีมเก่งอยู่เยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นกาลาตาซารายแท็บซอนสปอร์นะครับมีเฟเนบาเช่ชีวาสปอร์เบซิกตัสเอ่ยนะครับมีทีมเก่งเยอะมากนะครับในลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกแล้วก็ต้องบอกว่า ทีมอย่างกาลาตาซารายเนี่ยนะครับเขามีประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับเพราะว่ากาลาตาซารายมีโอกาสได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับเคยได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแล้วเหมือนกันแต่ก็ต้องตกรอบ32ทีมสุดท้ายนะครับซึ่ง ปีนี้เนี่ยนะครับทางด้านของกาลาตาซารายนะครับผลงานในยูฟ่าที่ผ่านมาก็ดีพอสมควรนะครับผ่านมาแล้ว2รอบนะครับรอบแรกเอาชนะซากีริสนะครับก็เบียดชนะมา1ประตูนะครับเบียดชนะสามารถเข้ารอบมาได้นะครับเกมที่2มาชนะทางด้านของโอลิมปิจานะครับก็ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับเกมแรกชนะ 3-0 เกมที่2ชนะ 1-0 สกอร์รวมอยู่ที่4-0นะครับสามารถผ่านเข้ารอบ2รอบแรกมาได้แบบสบายๆนะครับส่วนทางด้านของโมเอง ก็ผ่านเข้ารอบมาได้2รอบแล้วเหมือนกันรอบแรกมาเจอบอลHJK เฮลซิงกินะครับซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นฟุตบอลฟินแลนด์นะครับก็ชนะมาด้วยสกอร์2-1แบบฉิวเฉียดเลยนะครับส่วนเกมที่2มาชนะ KI คลาร์กวิกนะครับ2-1ในเกมแรกและมาชนะ1-0นะครับก็ เรียกได้ว่าชนะแบบฉิวเฉียดเช่นกันนะครับเกือบที่จะตกรอบไปแล้วเกมนี้ครับต้องมาเล่นในบ้านโมนะครับซึ่ง ต้องยอมรับว่าผลงานในบ้านโมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ10เกมหลังนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว11เกมรวดนะครับผลงานในบ้านตั้งแต่ท้ายฤดูกาลที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับยังคงไม่แพ้ใครในรายการยูฟ่ายังสามารถเอาชนะมาได้ทั้ง2เกมเลยนะครับสำหรับผลงานการเล่นในบ้านและวันนี้นะครับมาเล่นในบ้านโมก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโมอาจจะได้เปรียบณจุดนี้ก็คือผลงานในบ้านเนี่ยไม่เป็น2รองใครนะครับส่วนทางด้านของกาลาตาซารายเอง ต้องยอมรับว่าเกมเยือนในช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับสังเกตได้ว่าเกมเยือนตอนนี้เนี่ย5เกมแล้วนะครับผลงานเกมเยือนของกาลาตาซารายตอนนี้5เกมแล้วนะครับที่ยังชนะมาแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับมีเสมอกับซันกิลิสบอลอะไรก็ไม่รู้นะครับมาบุกแพ้นะครับสตรอมการ์ดในเกมอุ่นเครื่องบุกเสมอออสเตรียเวียนนาในเกมอุ่นเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเกมเยือนของกาลาตาซารายเนี่ยนะครับกำลังฟอร์มตกเลยนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อบุกมาเจอกับโมนะครับซึ่งโมกำลัง top form อยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย บอลในบ้านอย่างโมเนี่ยน่าลุ้นมากกว่านะครับแถมบอลอย่างนอร์เวย์นะครับบอลนอร์เวย์บอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1กับบอลตุรกีซูเปอร์ลีกเนี่ยฝีเท้าก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับอยู่ในระดับเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับแทบจะอยู่ในระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คิดว่าคู่นี้เนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านโมโมก็ น่าจะเอาชนะไปได้ก่อนนะครับส่วนเกมต่อไปในบ้านกาลาตาซาราย ก็อาจจะเป็นฝ่ายเอาชนะคืนมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้พี่วันมองว่าคู่นี้เนี่ยผลมันจะออกแบบบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านทางด้านของโมโมก็เป็นฝ่ายชนะไปก่อนนะครับซึ่งเกมนี้เป็นบ้านของโมก่อนนะครับอ่ะมาดูราคากันนะครับสำหรับคู่โมกับกาลาตาซารายวันนี้ ราคาเปิดมาให้กาลาตาซารายต่อในราคาปปนะครับราคาน้ำทางฝั่งกาลาตาซารายเนี่ยค่อนข้างแดงพอสมควรนะครับเพราะว่ากาลาตาซารายเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่ามากกว่าก็จริงนะครับแต่วันนี้เนี่ยกาลาตาซารายนะครับต้องมาเล่นเกมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเสียเปรียบโมนะครับที่โมเขาได้เล่นในบ้านประกอบกับว่าผลงานในบ้านโมเนี่ยกำลังมีความมั่นใจเป็นอย่างมากนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว11เกมรวดนะครับเกมนี้พี่วันก็ยังคิดว่าโมเนี่ยนะครับน่าจะยังไม่แพ้เหมือนเดิมนะครับอาจจะจบเสมอแต่เราก็ไม่เสียหายอะไรครับจบเสมอเราก็ได้ครึ่งเพราะเป็นราคาปปนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกวันนี้ ให้รองไปที่โมนะครับคู่แรกให้รองไปที่โมในราคาปปนะครับน้ำขาวๆน้ำสวยๆนะครับคู่แรกลุ้นให้โมเบียดชนะกาลาตาซารายได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกให้รองไปที่โมในราคาปปนะครับอ่ะมาต่อกันที่คู่ที่2นะครับคู่ที่2วันนี้เป็นทางด้านของสปอร์ติ้งบลากานะครับวันนี้จะเปิดสนามมูนิซิปาลเดอบรากานะครับต้อนรับการมาเยือนของพานาทีไนกอสนะครับก็เป็นการปะทะกันระหว่างฟุตบอล โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับทางด้านของสปอร์ติ้งบลากาเป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับมาเจอกับทางด้านของ พานาทีไนกอสนะครับเป็นบอลกรีซซุปเปอร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือลีกสูงสุดทั้งคู่นะครับแต่ทีมหนึ่งเนี่ยเป็นลีกสูงสุดจากประเทศกรีซนะครับแต่อีกทีมหนึ่งเป็นลีกสูงสุดจากประเทศโปรตุเกสนะครับอ่ะถ้าพูดถึงประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่านะครับต้องบอกตามตรงว่าสปอร์ติ้งบราก้ามีประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าสูงมากๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะ สปอร์ติ้งบราก้าเนี่ยเขาติด top 3 top 4เนี่ยทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เลยได้ตั๋วยูฟ่ามาเล่นทุกปีตอนนี้ก็สปอร์ติ้งบราก้ามีโอกาสได้ตั๋วยูฟ่ามาเล่นเนี่ย5ปีหลัง5ปีซ้อนแล้วนะครับ5ปีซ้อนที่สปอร์ติ้งบราก้าสามารถเข้ามาเล่นยูฟ่าได้นะครับซึ่งประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วในลีกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกมีทีมเก่งเยอะแยะมากมายนะครับในลีกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกก็จะมีสปอร์ติ้งลิสบอนปอร์โตสปอร์ติ้งบราก้า เนี่ยนะครับมีทีมเก่งๆอยู่ประมาณ 5-6 ทีมเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าในลีกโปรตุเกสเนี่ยเป็นลีกที่เทียบชั้นกับลีกชั้นนำยุโรปได้เลยนะครับบอลโปรตุเกสนะครับมันเป็นบอลที่สามารถสู้กับลีกเอิงฝรั่งเศสสู้กับบอลกันโชเซเรียอิตาลีได้แบบสูสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าบอลโปรตุเกสเองก็เทียบกับบอลยุโรปชั้นนำแนวหน้าได้เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของบอลกรีซซูเปอร์ลีกทีมอย่างพานาทีไนกอสเองก็ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นยูฟ่าบ่อยนักนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจับ 1-2 ปีเองนะครับที่ได้เข้ามาเล่นยูฟ่านะครับเพราะว่าพานาทีไนกอสเนี่ยเพิ่งจะมา top form แค่ปี 2 ปีหลังนี้เองนะครับทำให้พานาทีไนกอสเองนะครับก็เลยได้ตั๋วยูฟ่ามาเป็นปีแรกหรือปีที่ 2 นี่แหละจำไม่ได้ละนะครับแต่ก็ไม่เกิน 2 ปีนะครับเพิ่งได้มาเล่นยูฟ่าแค่ 2 ปีแรกเท่านั้นนะครับดีไม่ดีปีนี้อาจจะเป็นปีแรกซะด้วยซ้ำนะครับเพราะพี่วันแทบจะไม่คุ้นชื่อพานาทีไนกอสเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าเทียบกันที่ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของพานาทีไนกอสนะครับกับประสบการณ์ของสปอร์ติ้งบลาก้าห่างกันลิบลับเลยนะครับห่างกันลิบลับเลยนะครับประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าต่างกันมากๆนะครับแล้วเกมนี้นะครับเป็นความโชคร้ายของพานาทีไนกอดก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้ต้องบุกมาเล่นเกมเยือนแล้วสปอร์ติ้งบราก้านะครับต้องบอกว่าในลีกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกเนี่ยถ้าได้เล่นในบ้านนะครับมันแทบจะหาตัวจับได้ยากมากนะครับถ้าผลงานในบ้านเนี่ยไม่เป็น2รองใครเลยนะครับตอนนี้เป็นระยะเวลา14 นัดเนี่ยแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ14 เกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมนี้บราก้าเล่นในบ้านเนี่ยสไตล์การเล่นบราก้าเกมรุกดุดันนะครับเกมรุกดุดันมากนะครับเกมรุกดุดันจ่ายบอลอย่างคมและจบสกอร์โคตรคมเกมรุกรวดเร็วนะครับนี่คือสไตล์การเล่นของสปอร์ติ้งบราก้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านเนี่ยมีความได้เปรียบขนาดไหนเหรอนะครับเล่นในบ้านเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์แพ้แทบไม่มีเลยแล้วดูครับผลงานการเล่นในบ้านที่ผ่านมาทั้งเกมอุ่นเครื่องนะครับดูดิ เก็บคลีนชีท1นัด2นัด3นัด4นัด5นัด6นัดนะครับเก็บคลีนชีท6นัดรวดในบ้านนะครับ นี่คือผลงานการเก็บคลีนชีทนะครับก็คือเสียประตูแทบจะไม่เสียประตูเลยถ้าเล่นในบ้านรวมถึงอัตราการกินราคาด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลต่อหรือบอลรองกินราคามา7นัดรวดแล้ว นะครับแล้วสไตล์การเล่นของ Sporting Braga คือถ้ายิง1ประตูได้ครึ่งแรกครึ่งหลังไหลแน่นอนนะครับครึ่งหลังมา 2-0 3-0 4-0 อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ใช่เกมยากสำหรับ Sporting Braga นะครับคิดว่าในบ้านเนี่ยหมูหมูชิวๆนะครับลุ้นสบายๆนะเพราะฉะนั้นคู่ที่2วันนี้ ราคาเองก็มาทางเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับออกราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับปัจจุบันก็ยังครึ่งควบลูกอยู่นะครับแต่ราคาน้ำเริ่มน้อยลงบางเว็บเนี่ยได้ 8-7 ละนะครับบางเว็บเนี่ยดูครับ 8-4 ละนะครับ 8-6 8-4 นะครับราคาหน้าบอลจากครึ่งควบลูกเนี่ยมันจะไหลขึ้นไปที่1ลูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาไหลขึ้น1ลูกเราอาจจะยกนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้รีบใส่ครึ่งควบลูกไปนะครับอย่างน้อยๆได้กินครึ่งลุ้นกินเต็มได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2วันนี้ให้ต่อไปที่ Sporting Braga นะครับคู่ที่2วันนี้ให้ต่อไปที่ Sporting Braga ในราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นสเต็ปตัวที่2นะครับส่วนคู่ที่3วันนี้ เป็นทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟานะครับเกมนี้เปิดสนามโอเฟอร์สเตเดียมนะต้อนรับการมาเยือนของยังบอยส์นะครับก็เป็นการปะทะกันระหว่างบอลฟุตบอลอิสราเอลนะครับทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาเป็นบอลอิสราเอลซุปเปอร์ลีกนะครับเกมนี้จะเล่นในบ้านมาเจอกับทีมอย่างยังบอยนะครับซึ่งยังบอยเป็นบอลสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เองก็เป็นทีมที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผลงาน head to head ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีนะครับนั่นหมายความว่าทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับรายการยูฟ่า3ทีมวันนี้เนี่ยนะรายการยูฟ่า3คู่วันนี้นะครับไม่มีคู่ไหนที่ได้เจอกันมาก่อนเลยนะครับเป็นคู่ที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟา ในลีกอิสราเอลนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าลีกอิสราเอลเนี่ยมันยังห่างไกลกับคำว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมันยังห่างไกลมากนะครับเพราะว่าลีกอิสราเอลเนี่ยมันไม่ได้มีความเก่งกาจขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้มีความเก่งกาจขนาดนั้นโดยเฉพาะ ทีมอย่างมัคคาบี้ไฮฟานะครับที่ประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าเนี่ยเมื่อได้เล่นยูฟ่าเนี่ยคือตกรอบแรกทุกปีเลยนะครับตกรอบคัดเลือกตกรอบคัดเลือกตกรอบคัดเลือกอยู่อย่างนั้นแหละนะครับตกแทบทุกปีนะครับซึ่ง ปีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะเจอทีมที่ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับเจอฮารัมสปาร์ตันนะครับก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเจอเชอริฟตีลาสโพนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เก่งพอสมควรนะครับแต่ก็ ยังสามารถเอาชนะมาได้นะครับและมาชนะสโลวานบราติสลาวานะครับต้องบอกว่ามัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยเจอโจทย์ยากๆมาแล้วเหมือนกันนะครับเจอโจทย์ยากๆมาแล้ว2ทีมนั่นก็คือเชอริฟติลาสโพนะครับแล้วก็เจอโจทย์ยากๆอย่างสโลวานบราติสลาวานะครับ2เกมนี้เป็นทีมที่เจอด้วยแล้วเล่นด้วยยากมากนะครับซึ่งมัคคาบี้ไฮฟาก็ยังสามารถเอาชนะได้นะครับแสดงว่าผลงานในบ้านของมัคคาบี้ไฮฟาเองเนี่ยอาจจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของยังบอยเอง เกมนี้จะมาเล่นรายการยูฟ่าเกมแรกนะครับก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เตะรายการยูฟ่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่านัดล่าสุดนะครับนัดล่าสุดทางด้านมัคคาบี้ไฮฟาเตะมาวันที่ 20 นะครับส่วนยังบอยเตะมาวันที่ 19 นะครับ 19 20 21 22 23ยังบอยได้พักมา 4 วันนะครับก่อนที่จะมาเล่นรายการนี้นะส่วนมัคคาบี้ไฮฟานะครับเพิ่งจะเตะมาวันที่ 20 นะครับได้พัก 3 วันเท่านั้นเองแล้วก่อนหน้านี้ครับเตะมาวันที่ 16 เตะมาวันที่ 10 เตะมาวันที่ 3 นะครับต้องบอกว่ารายการยูฟ่าของมัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยเตะมารัวมากนะครับแทบจะไม่มีโอกาสได้พักเลยนะครับมัคคาบี้ไฮฟาแทบจะไม่มีโอกาสได้พักเลยดูดินะครับเนี่ยดูดิเตะมา 5-6 นัดรวดเลยนะครับ ต้องบอกว่าโอกาสการพักเนี่ยน้อยมากแทบจะไม่ได้พักเลยนะครับเกมนี้มาเจอกับยังบอยที่ยังบอยเขาได้พักมาอย่างเต็มที่นะครับเพราะยังไม่ได้มีโอกาสได้เล่นรายการยูฟ่าเลยนะครับเกมนี้เป็นรายการยูฟ่าเกมแรกนะครับเพราะฉะนั้นยังบอยเนี่ยมาเล่นด้วยวันนี้ก็คือเก็บแรงมาเต็มที่แล้วในขณะที่มัคคาบี้ไฮฟานะครับต้องเขาเรียกว่าเกมนี้มาเล่นแบบแทบไม่มีแรงเหลือแล้วนะครับเพราะว่ามันเจอศึกมาหนักมากนะครับรายการยูฟ่า6นัดแล้วดูดินะ เอารายการยูฟ่าเตะมาแล้ว6นัดอย่างมัคคาบี้ไฮฟานะครับเอามาเจอกับยังบอยที่ยังบอยยังไม่ได้เตะสักนัดเลยนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าทีมอย่างยังบอยที่ยังไม่ได้เตะเนี่ยนะครับมันมีแรงมากกว่ามันมีพลังนะครับมันมีอะดรีนาลีนมากกว่าที่จะสู้กับมัคคาบี้ไฮฟานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเกมนี้เราจะเห็นได้ว่ามัคคาบี้ไฮฟาเหมือนจะเล่นแบบเล่นไม่ออกเล่นแบบไม่มีแรงเล่นแบบเล่นเกมรับรอสวนอย่างเดียวในขณะที่ยังบอยนะครับจะโถมบุกโถมบุกเอานะครับแล้วคิดว่าวันนี้สุดท้ายนะครับทีมที่ยังไม่ได้เล่นรายการยูฟ่าอย่างยังบอยเนี่ยจะเป็นฝ่ายเอาชนะมัคคาบี้ไฮฟาไปได้นะครับเพราะว่าทางด้านของยังบอยเองเกมเยือนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเกมเยือนเกมเหย้าคือผลงานเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือเกมเหย้าเนี่ยก็คือเล่นได้ทั้งหมดแล้วถ้าเปรียบเทียบประสบการณ์กันระหว่างยังบอยกับมัคคาบี้ไฮฟานะครับทางด้านของยังบอยเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่ามากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้คิดว่ายังบอยน่าจะสามารถเอาชนะมัคคาบี้ไฮฟาไปได้เนื่องจากว่ายังมีแรงเก็บแรงเอาไว้เยอะมากในขณะที่มัคคาบี้ไฮฟาเกมนี้ครับมันลุยศึกหนักมาเยอะมากนะครับเกมนี้คิดว่าน่าจะไม่มีแรงพอที่จะสู้กับยังบอยแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้คู่ที่3นะครับให้รองไปที่ยังบอยนะครับคู่ที่3วันนี้ครับให้รองไปที่ยังบอยในราคาปปนะครับคู่ที่3ให้รองไปที่ยังบอยในราคาปปน้ำสวยๆน้ำขาวๆเลยนะครับอ่ะก็ครบกันไปแล้ววันนี้3คู่นะครับมาสรุปกันสักหน่อยนะครับ คู่แรกวันนี้ นะครับเมื่อกี้คู่แรกพี่วันให้อะไรละนะครับคู่แรกโมกับกาลาตาซารายเกมนี้โมในบ้านนะครับเกมนี้โมในบ้านนะครับคิดว่าน่าจะได้เปรียบมีความมั่นใจมากกว่านะครับคู่แรกให้รองไปที่โมนะครับคู่แรกให้รองไปที่โมในราคาปปนะครับคู่ที่2ให้ต่อไปที่สปอร์ติ้งบราก้าเกมนี้เล่นในบ้านประสบการณ์รายการยูฟ่าประสบการณ์ในการเตะบอลยุโรปเนี่ยสูงกว่ามากคิดว่าน่าจะเอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นนักนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของบาก้าก็คือถ้าครึ่งแรกยิง1ลูกครึ่งหลังมาแน่ครับเม็ด2 3 4มาคืนนี้น่าจะยิงประตูขาดกระจุยไปเลยนะครับนี่คือคู่ที่2ให้ต่อสปอร์ติ้งบราก้าส่วนคู่ที่3นะครับประสบการณ์เล่นยูฟ่ามากกว่าประกอบกับว่า ยังไม่ได้เล่นรายการยูฟ่าสักนัดเลยนะครับเก็บแรงรอจะเล่นยูฟ่ามานานละนะครับหลายนัดแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้มาด้วยแรงแบบเต็มกำลังเลยนะครับพร้อมที่จะอัดเต็มกำลังนะครับส่วนมัคคาบี้ไฮฟาเองนะครับเขาเล่นมาหลายนัดมากแล้วยูฟ่า 6-7 นัดติดต่อกันแทบไม่ได้พักเลยนะครับเพราะฉะนั้นความได้เปรียบจะตกไปเป็นของทางฝั่งยังบอยนะครับคู่ที่3ให้รองไปที่ยังบอยนะครับในราคาปอปอนะครับวันนี้ครบกันไปแล้ว3คู่ส่วนฟุตบอลเต็งเน้นๆวันนี้นะครับพี่วันก็ เข้าไปกดเรียบร้อยละนะครับคู่ที่มั่นใจที่สุดวันนี้ต้องบอกว่ามั่นใจหลายคู่นะครับคู่แรกสปอร์ติ้งบราก้าก็มั่นใจนะครับคู่ที่2ยังบอยเองก็มั่นใจเช่นเดียวกันนะครับ2คู่นี้มั่นใจที่สุดนะครับแต่จะเลือกเต็งคู่ไหนวันนี้นะครับสำหรับคู่บอลเต็งนะครับแน่นอนว่า คือวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแยกเต็งได้นะครับวันนี้พี่วันมั่นใจทุกคู่นะครับเอาไปแยกเต็งได้เลยนะครับเอาไปแยกเต็งได้เลยรองโมก็เต็งได้ต่อบราก้าก็เต็งได้หรือรองยังบอยเองก็เต็งได้เหมือนกันนะครับไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามั่นใจทุกคู่ครับวันนี้แล้วคิดว่า คู่ที่มั่นใจที่สุดวันนี้2คู่นะครับคู่ที่มั่นใจที่สุดวันนี้2คู่ก็คือรองยังบอยกับต่อสปอร์ติ้งบลาก้านะครับก็กดไปเลย2คู่แล้วกันนะครับแต่มั่นใจที่สุดวันนี้ก็คือยังบอยนะครับคู่ยังบอยพี่วันมั่นใจที่สุดนะครับวันนี้ส่วนคู่ที่มั่นใจรองลงมาก็คือสปอร์ติ้งบลาก้านะครับขอใส่สปอร์ติ้งบลาก้าไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็กดไปที่เรียบร้อยละนะครับเดี๋ยวพี่วันขออนุญาต สรุปนิดนึงนะครับสำหรับบอลเต็งวันนี้2ตัวนะครับบอลเต็งวันนี้2ตัวนะครับบอลเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆนะครับให้ รองไปที่ยังบอย1ตัวนะครับแล้วก็ให้ต่อไปที่สปอร์ติ้งบราก้าอีก1ตัวนะครับ โอเคนะครับกดไปเรียบร้อยละนะครับสำหรับบอลเต็งวันนี้นะครับให้ต่อไปที่สปอร์ติ้งบราก้านะครับคู่นี้มั่นใจน้อยกว่ายังบอยนะครับคู่ยังบอยพี่วันมั่นใจมากกว่านะครับก็เลยใส่ยังบอยไปที่ 60,000 บาทนะครับแล้วก็ใส่สปอร์ติ้งบราก้าไปที่ 20,000 บาทนะครับวันนี้ฝากไว้3คู่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในกลุ่มวันนี้ครับเดี๋ยวมาจัดเอาคืนกันนะครับลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ